เรื่องเกี่ยวกับบ้านเนี่ยถือว่าสำคัญที่สุดในชีวิตเราแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่มีบ้านที่เหมาะสมที่เราเรียกกันว่าอาจจะกลายเป็นคนไร้ที่พึ่งนะครับ ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับได้จัดโครงการที่เปิดบ้านมิตรไมตรีขึ้นมา ให้คนที่ไร้ที่พึ่งไร้สวัสดิการทางสังคมเนี่ยได้มีความเป็นอยู่พื้นฐานที่เรียกว่าพอรับได้นะครับ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นลองไปดูนะครับว่าบ้านมิตรไมตรีนั้นจะทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นอย่างไรนะครับ ติดตามจากคุณพินิจพัฒน์ปิยพานีพงศ์ครับ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดบ้านมิตรไมตรีกรุงเทพมหานคร เพื่อให้บริการแก่คนไร้ที่พึ่ง ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดบ้านมิตรไมตรี โดยภายในงานมีการมอบรางวัลประกาศกิตติคุณ ผู้สนับสนุนงานด้านการจัดสวัสดิการสังคม แก่ผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ ให้กับหน่วยงาน บริษัทเอกชน องค์กร และผู้ที่ให้การสนับสนุนการจัดสวัสดิการจำนวน ยี่สิบสี่ ราย รวมถึงรางวัลมิตรไมตรี แก่บุคคลผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะต้นแบบ ซึ่งเป็นแบบอย่างการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ตลอดจนทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม จนได้รับการยอมรับจากชุมชนและสังคมจำนวน หก ราย ทั้งนี้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว กล่าวว่าการเปิดบ้านมิตรไมตรีในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้ไร้ที่พึ่งได้ใช้บริการ และสามารถเข้าถึงบริการสวัสดิการสังคมได้อย่างทั่วถึง ตลอดจนการสร้างความเข้าใจและตระหนักถึงปัญหาของคนไร้ที่พึ่ง ผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ หรือผู้ที่อยู่ในภาวะยากลำบาก
บ้านมิตรไมตรีนะครับซึ่งเรามีการพัฒนาปรับปรุงโดยบูรณาการกับหน่วยงานเกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นเอกชนกรุงเทพมหานคร สาธารณสุขแรงงานนะครับแล้วก็ประสังคมเข้ามาดำเนินการเพื่อจะ คนที่เดือดร้อนนะครับก็จะเข้ามาที่นี่นะครับเพื่อจะดำเนินการวิธีคัดแยกเรานะครับและก็เป็นที่พึ่งพิงในขั้นต้นนะครับเท่านั้นเองนะครับสามารถพักได้อาบน้ำอาบท่าได้นะครับแล้วก็ให้เขาแข็งแรงนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อที่จะ ไปหางานทำต่อได้นะครับ
สำหรับการเปิดบ้านมิตรไมตรีในครั้งนี้ เป็นการเปิดตัวในบริการแบบเปิด หรือ Non-Institutional Care สำหรับผู้ที่ใช้บริการที่ไม่ต้องการเข้ารับบริการในสถานคุ้มครองทั่วประเทศ ผ่านกิจกรรม Welfare Station อาทิ การรับบริการรักษา บริการเบื้องต้นเมื่อป่วย การอาบน้ำ การมาพักค้างชั่วคราว เป็นต้น
คนเวลามีปัญหาเนี่ยก็จะมาที่นี่แล้วเขาเขารู้ว่าที่นี่จะช่วยเขาได้นะครับบางคนเนี่ยมาตกรถในกรุงเทพไม่มีเงินค่ารถกลับบ้านก็มานอนที่นี่เช้าเราก็พาไปส่งนะฮะบางคนไม่มีข้าวทานก็มาที่นี่ก็มีอาหารทานมีที่พักอย่างดี แล้วเราก็มีการนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยบันทึกประวัติเข้าไปด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราก็ตรวจโรคตรวจสุขภาพนะครับตัดผมโกนหนวดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่นะครับและเขาจะไปไหนก็ก็ไปถ้าเกิดวันหนึ่งเขาลำบากเขากลับมาอีกทีหนึ่ง
การให้บริการของบ้านมิตรไมตรีนั้น ถือได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนไร้ที่พึ่ง ได้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการขั้นพื้นฐานต่างๆ ในฐานะพลเมืองที่พึงจะได้รับจากหน่วยงาน ทางภาครัฐ เอกชน และภาคประชาสังคม